พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ วันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการขายสินค้านะครับ หรือการคิดค่าบริการ ที่แพงกว่าราคาปกติทั่วไปนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ย ประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับ โรคระบาดที่เกิดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะฮะ ก็จะมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะครับที่แอบขึ้นราคาสินค้า หรือค่าบริการ โดยอาศัยจังหวะช่วงที่สินค้าหรือ การให้บริการดังกล่าวนะครับขาดแคลน ตักตวงผลประโยชน์ไม่สนใจความยากลำบากของประชาชนนะฮะ กรณีล่าสุดนะครับเป็นกรณีที่นะครับ ผู้ให้บริการรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารนะครับ ซึ่ง ลูกค้าเนี่ยก็เรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็มีการแอบบวกค่าอาหารเพิ่มนะครับและคิดค่าบริการสูงเกินกว่าความเป็นจริง โดยไม่ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้า ซึ่งการกระทำลักษณะนี้นะครับ เข้าข่ายความผิดกฎหมายนะครับ เนื่องจากเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าสินค้าและค่าบริการที่เกินจริงและไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผู้จำหน่ายสินค้าหรือผู้ให้บริการบางรายนะครับ ใช้วิธีการต่างๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งราคาสินค้า หรือให้บริการตามความเป็นจริง เช่นนะครับติดป้ายราคาสินค้าหรือค่าบริการนะครับ เท่ากับผู้ขาย หรือผู้ให้บริการรายอื่นนะครับ แต่ใช้วิธีการบวกค่าธรรมเนียมหรือเรียกค่าจัดส่งนะครับ หรือเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ บางรายนะครับจงใจนะครับติดป้ายราคาสินค้าและอัตราค่าบริการที่เล็กนะฮะ แต่เน้นตัวอักษรอื่นนะครับเพื่อเป็นการสร้างความสับสนนะครับหรือเรียกความสนใจเป็นต้นนะครับ การกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นความผิดนะครับ ตาม พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ปี 2542 นะครับ ที่กำหนดให้ผู้ขายหรือผู้ให้บริการจะต้องแสดงราคาสินค้าขนาดปริมาณน้ำหนักของสินค้าให้ชัดเจน ซึ่งนะครับ การที่ไม่แจ้งราคาสินค้าหรือค่าบริการให้ชัดเจนนะครับ มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ทั้งนี้นะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีโอกาสตัดสินใจเลือกพิจารณา ตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้าหรือใช้บริการจากผู้ขายหรือผู้ให้บริการรายใดจึงจะเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ทั้งนี้นะครับตามกฎหมายดังกล่าวกำหนดให้นะครับ ใช้ทั้งกรณีการติดป้ายแสดงราคาหรืออัตราค่าบริการต่างๆตามร้านนะครับ รวมถึงการขายสินค้าหรือการให้บริการบนสื่อออนไลน์ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับกรณีที่มีการร้องเรียนนะไปยังกรมการค้าภายในนะครับ ผู้ที่แจ้งเบาะแสนะครับก็จะได้รับรางวัลส่วนแบ่งหรือสินบนนำจับ อัตรา25%ของค่าปรับ 10,000 บาทด้วยนะครับ ก็คิดเป็นเงิน 2,500 บาท สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับท่านที่จำหน่ายสินค้าหรือให้บริการนะครับ ในยามที่ประเทศชาติเรากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตที่เกิดจากโรคระบาดโควิด -19 ขณะนี้นะฮะ สิ่งสำคัญที่จะให้ประชาชนนะครับในชาติเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ก็ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ ไม่ควรอาศัยจังหวะวิกฤตเช่นนี้แสวงหาประโยชน์อันเกิดจากความทุกข์ยากของประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับ พวกเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ